มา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 ปล่อยบอลมา
หาตัวประกบเมื่อตัวหลังเว้นขอนนยืนเสาแรกไว้ หาตัวประกบอยู่หน้าเสาเว้นชิงเด่นนะชิงเด่นนะชิงเด่นนะ ชิงเด่นขึ้น
บอลเล่นเลย
สมาธิสมาธิสมาธิ เวลาเยอะสมาธิ ที่ซอยเขา ซอยเขาเวลาเยอะ มันไปขวามัน ดึงไปมันไปกำแพงสามกำแพงสามใส่ขวามีล็อก ใส่ขวามีล็อก
มุม
บอกกันบ่ต้องนิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
โอเคแค่นั้นแหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยี่ยมเยี่ยมครับ
บอลเล่น
แจกตัวมาแจกตัวมาแจกนน
สีเดียวกันเนาะ
ใจเย็น บ่ได้บ่ได้ ขวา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  เตะบอลให้มันจับเนี่ย ได้แล้วเล่นเล่นเล่น
บอลเล่นมา
เป็นให้
พอพอ
เมื่อกี้ล้มเลย มันยังไปมัน ไป
จังหวะเข้าบอลเมื่อกี้เขาไม่ได้เปิดมาผมเลยให้ฟาวไม่ได้
มันไม่โดนบอลไง
ไม่ครับมันโดนที่บอลมาปั๊มเข้ามา
อย่ามาที่
ถอยไป
เขาพึ่งยังจะไปเขา
ไปเล่นไป
โอ้ยมางูดิโอ้ย โอ้ยพี่
บังไว้บ่ต้องเขาบังไว้บังไว้จะเขาปวดบอล
มันตึงครับ มันตึงเฮ้ยยืนตาม
มันตอนไหนวะพ่อคือไม่เห็นวะ มันตึงเดี๋ยวมันยืด
เดิน
ของใจเย็นใจเย็นใจเย็นกล้าเล่นกล้าเล่น
ไปเลย เบนบอลชิด ไปกำลัง
หาตัวหลังหาตัวหลังหาตัวหลัง
ไอ้เบิร์ด
ตัวหลังเลย
เช็ดมันมาถ่ายนนเช็ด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  มองขวดมองขวด มองขวดแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ นนเถอะเถอะ เบาเบาเบา
โทษโทษ
แค่
วางบอลนิ่งวางบอลนิ่งขยับบอลสัญญาณพอถอยไป มา มา มาก่อน มาก่อนแล้วค่อยมามาเร็ว
เมสซี่ยืนเสาแดงเห็นไหมเลยโอเคนนแถวนั้นมึงอยู่ข้างกำแพงมึงอยู่ข้างกำแพง บอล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 มึงบอลอยู่หน้าเขา
ไม่มือนะ
เออ
ผมนี่ไงพอ
กรรมการฟังกรรมการ ฟังกรรมการฟังกรรมการ ฟังกรรมการบอลฟังกรรมการ
ถอยไปถอยไป
ฉีกไปฉีกไปฉีกไป บวกบอล เริ่มขึ้นเอาแล้ว
โก้ เย้
บวกบอล บวกบอลเริ่มมือกันแล้วถอยมาเอาบอลได้ไหมตามบอลตัวไง
เน้นออกบอล
บอลที่บอล ไม่เลยเล่นเลย
ลองตามแน่ลองตามแน่ฟอลโล่เนี่ย
บวกไปดิบวกไปดิ
ขยันยังไงหรอก ขยันยังไงขยันยังไงขยันยังไงเพี้ยนแล้วมันแตกแล้วต้นมันแตกแล้ว มันล้วนแล้ว กู้ดิเดินกู้ดิแต่ขอไม่ได้คนเร็วๆอ่ะ เดินเพี้ยนเลย บอลต่างโซนนะบอลต่างโซนนะเดินเพี้ยนเลยนะต่างโซนมันเด่นวิ่งเลย
ไม่อย่าเล่นยากเลย บอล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 ไปยิงอย่ายิงนะบอล
ย้อนเอายาวบอลเตะย้อนเอาย้อนเอา
ฟาวจังหวะแรกหนุนตรงนี้มาถอยไป
สัญญาณอาจารย์สัญญาณนะครับ
ไป ไป ไปสัญญาณแล้วไป
ตบบอลไปเป็นสี่ครับลองเลย บางไหนได้เฮ้ย
เอาไว้ปากเก่าไหม บุก คือประเด็นบ่ได้ถอยมาถอยมาเอาถอยมาเอา
ออกจากขอบสนามครับ
นุ่นจีเลนไม่เฝ้าไม่เฝ้า บ่เฝ้าบ่เฝ้าปล่อยมันปล่อยมัน มาเอา
เล่นมา
มาอย่ามา ไม่มึงเดินมาไม่ตามแม่ตัวเขาตัวไปเฮ้ย
มัน เอาขึ้นได้เอาขึ้นประตู ไม่ใช่หลังเขา ตาม นนถอยมาถอยมา
บวก ถอยมาคือเก่าถอยมาวันคือเก่า กลางดิ เดินลงแล้วเกอร์
ตัดไหนตัดไหนตัดไหน
ช่วง บังคับไอ้ บอลมาเล่นขวาบอลมาเล่นขวาบอลมาเล่นขวา
เล่นได้เล่นไป
ต่อนะต่อนะ
ไม่ฟาวไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะ
เอารถเบิ้ลด้วย
วางบอลวางบอลปล่อยบอล
เซฟใส่กำแพงเซฟเบาเบาใส่กำแพงแล้ว
ตั้งบอลนิ่งรอสัญญาณ
ต้องยิงกำแพงเมื่อรับซอยกันก่อนเมื่อมารับเมื่อมารับเมื่อมากับ
มา
บอไปยังไปเมสซี่เดินตัวบนเลยตัวหันนี้นุ่นแล้ว เมสซี่เดินตัวบนโอเค นนทิ้งเห็นนน
ไม่เข้ากำแพงไม่เข้า
บ่หันหน้าบนบอลหันหน้าบนบอล บอลเล่น บอลเล่น
มุม มุม เล่น
บอลฮัด บอลฮัด สองตัวทางเอาบอล บุกบอลแบ็คเกอร์ ตัวบอลเนี่ยตัวบอล
เล่นมาเล่น มาเอามาเอาให้ โอเคข้างหลัง ถูกต้องถูกต้อง ข้างหลัง ครับ
แบกมา
ตาม เดินไหนนะเรา ไปเองเราตามเสร็จมาแล้ว บ่ปวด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 เพชรตามเสร็จมาแล้ว โอเคแค่นั้นแหละ สี่กลางสี่กลางเป็นขึ้นโอเค มันเล่นไปเอง เป็นเจ้าเป็นเจ้า โก้ เล่นเจนหมุนหมุนกันมาขวาวางวางเซฟเซฟให้เซฟให้ ยกไปยกไปหมด เล่นก็ได้เป็นที่กล้าเล่นเฮ้ยหมดล้วนไอ้บอล หนึ่งสองเจ๊ ตามมาแล้วเจ๊ เบาเบา วันนี้สกาจัดการ เมื่อกลางเมื่อเบาเบาเบาบ่มีหมุนไปแล้ว เจ้าเจ้า แค่นั้นแหละแค่นั้นตั้งโซนไม่มืดออกไปขวา ออกไปขวา
เหนียวเหนียวเหนียว
ปักเกอร์บวกบอล ตัวสามยับ
ตั้งบอลพ่อถอยไปครับถอยไปถอยไปสัญญาณเลยไป สัญญาณ
ไปประตูได้
ไม่ฟาวไม่ฟาว มือผลักพอ ถอยมา ถอยมา
ไปข้อบอลนะข้อบอลนะ บักคัดดึงไปฮะดึงไปฮะการเรียนที่ละบอลบ่ต้องโยน
เล่นได้เล่นเล่นได้เล่นเลย
การเรียนเลยการเรียนเลยบอลผมยังเสียแล้ว
ไม่ฟาว
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า บอล
หลัง
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า เกมเกมเกม เกมมาก่อนมาว่าตั้งไปเกมไป เกมเช็ดด้วยนะเกมนะ
สัญญาณนะ
เชียร์กำแพงก่อนเชียร์กำแพงก่อนแทง
มาเลยครับมาถอยมาเลย
เกมตัวบนตัวหน้าไปบน พอ
ไม่เข้านะ
นนอยู่หน้าเขานนอยู่หน้าชิงเลน อยู่หน้าเขาชิงเลนไปยึด อยู่หน้าเขา ไปครับ
คนละตัวคนละตัวคนละตัวบังเอาบังเอา เยี่ยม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 เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวก็ได้ เราการเรียนเลยการเรียนเลย เดี๋ยวยิง ยิงยิง
เล่น
ตัวบอลเลยตัวบอลเลยแบ็คคนละตัวแบ็คคนละตัว
เก่าอ่ะเฮ้ย
บอลลงได้บอลลง